อยากมีรายได้เพิ่มหลาย ๆ ทางควรเปิด สอง ช่อง TikTok ดีไหมคำตอบก็คือขึ้นอยู่กับคุณเลยครับว่าคุณทำไหวหรือเปล่า เพราะบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณทำช่องทางเดียว แล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่สอดคล้องกัน เช่น คุณสอนความรู้ความสามารถอะไรบางอย่าง แล้วคุณทำอาหาร ถามว่ามันเข้ากันไหมครับ ก็ไม่ได้เข้ากันเท่าไหร่ครับ บางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นช่องอาหารอีกช่องก็ดีครับ หรือบางครั้งอีกช่องเป็นช่องความรู้ก็จะดีครับ แต่บางครั้งยกตัวอย่างเช่น คุณสอนสร้างตัวตนอ่ะคุณอาจจะสอนไลฟ์สดได้ อันนี้เขาเรียกว่าสอดคล้อง ถ้าคุณจะทำช่องเดียว ควรจะเป็นสิ่งที่มันสอดคล้องกันจะดีกว่าครับ เช่นคุณเป็นแบบ digital marketing เนาะ คุณสอน ไลน์ ad คุณสอนยิง ad อ่ะมันก็ยังพอดูเข้ากัน หรือบางครั้งคุณสอนในเรื่องของคอนเทนต์กับการไลฟ์สดอ่ะก็ยังพอเข้ากัน แต่คุณสอนคอนเทนต์แต่คุณแจกสูตรทำอาหาร อันนี้เรียกว่าไม่เข้ากัน อะไรที่ไม่เข้ากันควรแยกช่อง แต่อะไรที่ไปด้วยกันได้ หรือมีความสอดคล้อง อันนี้ไปด้วยกันได้นะครับ แล้วรายได้เพิ่มเนี่ยมันจะมา สอง ช่องทางเลยไหม ก็อยู่ที่คุณนำคอนเทนต์ตรงใจกลุ่มผู้บริโภคคุณหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเราเปิด สอง ช่องผิดไหมก็ไม่ผิดครับ คุณสามารถเปิดได้นะครับ แล้วก็โฟกัสในแนวทางของแต่ละช่อง เช่น ช่องหนึ่งเป็นช่องอาหาร อีกช่องหนึ่งเป็นช่องความรู้ คุณก็โฟกัสที่เป็น key แต่ละช่องนะครับ ถ้าช่องอาหารคุณก็แจกสูตรอาหารหรือสอนคนทำอาหารแน่นอนครับ แต่ถ้าเป็นช่องความรู้ คุณก็ให้ความรู้ความสามารถคนนะครับในการที่เขาเอาไปลงมือทำได้ ย้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือจะเป็นความรู้หรืออะไรก็แล้วแต่เขาเอาไปลงมือทำได้ นั่นคือ keyword สำคัญของวันนี้ครับ ใคร get พิมพ์ get โอปป้าอิสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ